สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสจะมารีวิวตัวนี้ละกันเรื่องไม่ถูกจะรีวิวอะไรก่อนนะคะเบสรู้สึกแปลกตาว่ามันคืออะไร พอไปเดินที่ช็อป Sanrio แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรวะมองตั้งนานเลยต้องแบบหยิบชื่อผลิตภัณฑ์เนี่ยมาอ่านนะคะเขาบอกว่าเป็นกระดาษโน้ตค่ะ Memo Pad in Case แปลว่ามันคือกระดาษโน้ตแต่เขามาในแพ็กเกจที่ดูแบบ เวอร์วังอยู่นะกระดาษโน้ตจำเป็นจะต้องมีแบบพวงกุญแจอะไรแบบนี้ด้วยไหม ก็ถือว่าเป็นความครีเอทีฟอย่างหนึ่งนะคะที่เบสชื่นชอบในการออกแบบของ Sanrio นะทำให้ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยที่เบสรู้สึกว่าอยากจะสะสมของ Sanrio อ่ะเพราะมันมีของที่แปลกเยอะแล้วก็มันดูล้ำกว่าของทั่วไปสำหรับเบสนะคะตัวนี้เนี่ยเบสเลือกเป็นลาย My Melody มาค่ะเบสซื้อมาในราคา225 บาทค่ะ225 บาทนะคะ1ชิ้นเขาก็มีหลายลายให้เลือกเลยนะแต่ว่าข้างในเป็นไงบ้างเดี๋ยวเบสจะแกะให้ดูกันนะคะชึบ ไม่ได้แกะตรงนี้ <laughs> เขาจะมีกระดุมตรงนี้ก่อนนะคะ1จุด กระดุมเป็นรูปหัวใจด้วยนะคะทุกคน โอเคแอบแกะยากนิดนึงเปิดออกมา ก็คือจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวแกะให้ดูก่อนละกันนะคะขออนุญาตฉีก ใช้กรรไกรละกันกลัวของจะพังเนาะ ออกมาแล้วนี่เขาก็จะเป็นเล่มแบบนี้เลยนะคะพอแกะออกมาแล้วดูสวยอะยังกับปกพาสปอร์ตถ้ามันแบบกว้างกว่านี้หน่อยอะมันจะเป็นปกพาสปอร์ตได้เลยนะคะ เขาก็จะเป็น2ทบ2ทบเท่านั้นนะเปิดออกมาเป็น2ทบแบบนี้เท่านั้นแล้วก็จะมีช่องนะคะทั้งหมด2ช่องด้วยกันแอบคุ้นๆว่าคล้ายกับ เคยรีวิวไปแล้วอันเล็กๆอะที่เป็นลาย Wish Me Mail อะไม่รู้มีใครจำได้แล้วเคยดูหรือเปล่านะคะ ฝั่งหนึ่งเขาก็จะเป็นตัวกระดาษโน้ต My Melody นะคะประมาณนี้ มาให้ใน1ชุดนะคะแล้วก็นี่เขาก็จะมีลายด้านนอกด้วย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะเขาก็จะเป็นตัวนี้เป็นเหมือนกับสติกเกอร์ใช่ปะเป็นสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะ นี่ ก็มีความน่ารักดีนะคะเป็นสติกเกอร์หัวใจ1เซตก็ทำอะไรได้หลายอย่างแล้วเบสแอบสังเกตว่าเหมือนตัวช่องเขาเนี่ยจะมีความเป็นซิปล็อกด้วยนะตรงนี้นะใช่ปะเดี๋ยวเบสลองกดดูสิ เป็นซิปล็อกปะ ที่สามารถที่จะแบบ ถูกต้องด้วย ตรงนี้นะคะทุกคนมันเป็นซิปล็อกด้วยนะเพื่อกันของตกได้นะคะก็สามารถแปะออกไปได้ แล้วหลังจากที่เราใช้งานอันนี้แล้วเบสว่ามันยังเอาไปใส่ของอื่นๆได้อีกเยอะเลยที่เราต้องการที่จะแบบไม่ให้มันหลุดออกมาเช่นพวกคลิปหนีบกระดาษอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าเราสามารถเอาใส่บัตรพกพาไปข้างนอกเนี่ยก็ดี ดีมากๆเลยนะเพราะว่ามันแบบมันดูแน่นหนาดีอะค่ะแล้วก็ดูน่ารักด้วยที่สำคัญเป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะตัวนี้ ก็มีความคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่ ถ้าหากว่าใครกำลังตามหานะคะ ตัวกระดาษโน้ตสไตล์แบบนี้เนาะที่มันน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ มีสติกเกอร์ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวแพ็กเกจเขาเนี่ยน่ารักมากๆเลย สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเนี่ย ก็ไปตามหาซื้อได้นะคะ ในราคา 225 บาทที่ช็อป Sanrio ค่ะสำหรับคลิปนี้สั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเบสยังมีสินค้ามารีวิวอีกต่ออีกอยู่เรื่อยๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย